ห้า
เออนั่นแหละใช่
ไม่สูงสูงร้อยแปดสิบห้าหนักหกห้า
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไรน้อง พี่ไม่ได้แบบพวก
เออไอ้ที่พอแล้ว
สูงร้อยหกสิบหนักหนักเก้าสิบเลย
เจ็บแค่นี้ก็เจ็บแล้วเจ็บ
ตากผ้าไว้เฮียตากผ้าไว้ไม่ได้กูหาตากผ้า
เออกูเรียกเรื่องพูดอยู่มึงมึงอะไรมึงสคริปต์หรือว่าอะไร
กูฟอร์ทุกอย่างเลยนะเว้ยแต่กู
คุย
เลยความความรู้สึก
รออะไรอยู่
กูโดนเสียเปรียบ
หรืออะไรหาพยานหรืออะไรหาหลักฐานหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
แล้วบอกกูจ้างห้าร้อยเลยห้าพันหรอกแต่กูแค่กูเคยให้ใจผิดคนเว้ย
กู
ไม่ใช่คนเก่าๆที่ออกไปออกมาพูดไม่ไรเฮียว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
กูแบบไอ้เหี้ยมันเสียความมันมันโดนเอาเปรียบเว้ย
เอ๊
สไตล์เราเหมือนกันเลยเหรอ
เอ้ยพี่มาตากผ้าน้องมีอะไรวะ
อะไรนะพี่
แถวนี้มีอะไรวะพี่มาตากผ้าเฉยพี่มีธุระไง
ผมผมเพิ่งเข้ามาเองพี่ผมไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลก่อนอ่ะเด็ก
เดี๋ยวผมได้ข่าวว่าแกงยุบแล้วนี่พี่
เออแต่มึงหายไปเขายุบไปเลยเห็นปะ
พูดมาเลยว่าน้องอยากได้เงินวะเฮียมึงพูดเลยดิเมื่อน้องอยากได้เงิน
ผม จีเดไม่รันแล้วพี่ผมรัน
มึงอยากได้เงินไหมดิ
ทำบัตรทำอาหาร
เงินไม่ได้อยาก
เฮียอยากได้เงินไหมกูไม่อยากได้สักบาทเลยเงินไอ้เหี้ย
ไม่อยากได้เงินบ้างเลยนะ
บอกน้องอยากได้เงินไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยเหี้ยมีแต่มึงอยากได้เงินเนี่ย
พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่
เออมันโดนเปรียบไอ้เหี้ยมึงตอแหลมึงถึงเงินคนเดียวมึงจะบอกน้องอยากได้เงินทำไม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยแป๊บนึงเอ้ย
เงินแก๊งประมูลไอ้เหี้ยพอแก๊งไปต่อไม่
ตากผ้าอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตากผ้าแล้ว
ไม่ไม่
เฮ้ยมาดิเฮ้ยน้อง
ว่าเราไม่
พี่น่าจะเป็นเรื่องเงินแหละน่าจะไม่เข้าใครออกใครแหละพี่เรื่องมัน
เฮ้ย ไปดีดกีตาร์ดีกว่าดีดกีตาร์ดีกว่ากู
กันไหมเฮีย
ลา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 
คนเรามันมันไม่พูดให้ตัวเองดูเฮียหรอก
อยากดีดกีตาร์แถวนี้เว้ยวันนี้
ไอ้บอกไว้บอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้ยเรื่องเงินไม่มีทางละครลิงครับผมบอกเลย ถ้าเรื่องเงินเนี่ยไม่มีทางละครลิงหรอกผมบอกให้
ไอ้กูบอกให้นะเว้ย
กูเคยบอกไอ้เนี่ยน้องๆนะที่กูจะลองเข้าเกมนังกูเห็นว่า พูดตรงนั้นไอ้หมึกมันเคยเป็นยังไงกูไม่ยังไม่ตัดสินมันตอนนั้นกูอยากรู้กันว่ากูเข้ามากูจะเจอแบบนี้ไหมแบบที่มันเคยเป็นไหม สุดท้ายกูให้ใจไปเฮียเหมือนเดิมโอ้ยทุเรศ ที่ใส่เดิมกลับมาเฮีย
หวยดิ
โอ้ย
เอาไงดีวะไอ้เหี้ยแป๊บนึง
กูตกข่าวอะไรไปเนี่ย
กูหาอีบทไม่เจอว่ะเหี้ยเอ้ยเว้ย
อะไรอะไรพี่ดาน
กูตกข่าวอะไรนี่
ดานรู้ตัวก่อนใช่ปะล่ะ
ตารู้ตัวคนแรกเลย
รออะไรอ่ะ
รออะไร
ไวจัดอ่ะ
รู้ที่อะไรไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
รู้ อันนี้รู้ตั้งแต่แรกอ่ะ
เขาเรียกว่าคนฉลาดนะ
เออขายพวงมาลัยดีกว่าเว้ยกูวันนี้ไปไอสัตว์ได้ละ
ดีนะดีนะ
ไม่ไม่สะกิดพวกผมเลยอะ
ไม่เติมเลย
เฮ้ยกดโทรศัพท์ทำไมไม่ต้องทักหากูนะกูไม่เกี่ยว
ไอ้หนุ่มไซบีเรียนมันเมื่อไหร่จะมาดิ
เว้ย
แล้วละครลับอยู่ไหนเนี่ยพี่
หนุ่มขี่ไซบีเรียน
หนุ่มไซบีเรียน
พี่ตามสรุปมัน
กูไม่เกี่ยวเด้ออย่ามาด่าช่องกูเด้อกูฟังเฉยๆเด้อ กูไม่เกี่ยวเด้อกูฟังเฉยๆเด้อกูบอกเหี่ยวเด้อ
ไม่มีในใจเว้ย
กูนั่งนั่งคุยกับน้องทุกคนสามสิบคนในเทสเมื่อคืนแม่งกูโคตรเสียความรู้สึกเลยเฮียที่มึงทำอย่างเงี้ย
ถึงเวลาที่กูต้องฉายแสง
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คือเรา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 เงียบ
มันไม่ไหนแล้วพูดไปเถอะเฮียมึงไม่ต้องเก็บไว้หรอกกูกูกูปกป้องมาเยอะแล้วเฮีย
อ่าอ่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดให้ก็ได้
กูรู้มานานแล้ว
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟคือ ก่อนหน้านี้ เหมือนพวกเราอ่ะก็ช่วยกันดูแลถูกปะตอนที่ไม่มีหมึก เราก็ดูแลกันเต็มที่อ่ะ อ่ะผมผมก็ช่วยในส่วนนึงโทกี้อีก
ไม่รู้เลยพี่ผมก็เพิ่งมา
ที่เราช่วยกัน ทำแก๊งอ่ะ
เขาจะทำการกินนัง
เพราะแบบช่วงนั้น
ไม่รู้พี่เขาเห็นเรื่องเงินทะเลาะเรื่องเงินอยู่เมื่อกี้
ข้างนอกหรือเปล่า
ข่าวไดีเมื่อกี้
ก็มีพวกเราที่เดินกันต่ออะ โดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายมันคืออะไรอ่ะแต่เราก็พยายามทำกันตลอดอะว่าแบบเฮ้ยวันนี้มาเล่นธนาคารนะเว้ยมาเล่น airdrop นะเว้ย แบบ ทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันอะ แต่มันเป็นหมึกเองที่ไม่ได้เข้าหาน้องๆเลยที่แบบ มาบ้างไม่มาบ้างปล่อยน้องๆอะไรเงี้ยแต่ปกติพวกผมก็อยู่ในทีเอสกันอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
เอาแล้วหมึกโดนแล้ว
พอพอพอนั่นไหม
พอพอเข้าใจอยู่
อปติกะปะกติกะปะกติกะกูไม่เกี่ยวเด้อ
ทุกวันเนี้ยที่แบบที่ทุกคนไม่กล้าพูดอ่ะมันมันเรียกว่าไงดีวะ
มันไว้หน้าเว้ยเอาตรงๆอ่ะ
แต่แบบมันมันมันถึงขั้นที่แบบว่า ระเบิดเวลาแล้วอ่ะ
เย้
แบบ เหมือนตอนแรกที่ที่ตกลงกันว่าเออทุกคนจะทำสล็อตต่อผมก็ดีใจกับน้องๆไว้ที่แบบว่าเออจะเดินกันต่อ แล้วก็เออทำกันต่อ แล้วแล้วมารู้ทีหลังว่าอืมจะเอาสล็อตให้คนอื่น อะไรเงี้ยมันมันมันรู้สึกแบบ โคตรเสียใจเลยเว้ย เพราะทั้งที่แบบ วันแรกที่เราแบบเดินมาด้วยกันแม่งแบบ เฮียฟาร์มด้วยกันตั้งแต่รถคันแรกจนแบบ คันสุดท้ายไอ้เฮียแล้วแบบ มันมันเกินไปจริงๆเว้ยไอ้เฮีย
ทำต่อเลยกูไม่ว่านะมึงถือสล็อตอะไรไว้แต่กูกูกูเสียใจนะกูไปรู้มาว่ามึงเนี่ยมึงจะไปอีกแก๊งนึงแล้วมึงคุยกับเขาว่ามึงมึงจะเอารถน้องๆไปด้วยแบบไปอยู่กับเขาแบบ ไม่เหลืออะไรให้น้องเลยของก็เอาที่มึงเอาไปหมดเลย อยู่กับกูก็ส่วนหนึ่งคุยว่าถ้ามึงได้ไปอ่ะมึงจะเอารถตรงนี้ให้เขาใช้ด้วยฟรีๆแต่ไม่ขาย
โอ้โหโอ้โห
แต่มีแค่มึงที่ไป
โอ้โหโอ้โห
แล้วแล้วน้องๆไปอยู่ไหนอะ
น้องอยู่ไหนอะ
โอ้โหไอ้กูกูตัวเล็กกูตัวเล็กโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระเทยมันบึ้มบัมเอ็กจ้า
รออะไร
โอ้
เฮียนั่งฟาร์มนั่งอะไรส่งแก๊งขายขายรถขึ้นอาวุธกันเองเฮียเพื่อให้แก๊งได้สู้แบบแก๊งหัวเมืองได้แบบไม้ก็มีกันแบบไม่ต้องขายรถ
มา มาละกูมาละกูมาละ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ซับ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 
เอาดิ
อ่ะเดี๋ยวกูจะเล่าใหม่เมื่อกี้กูไปตัดผมมาไอสัตว์
จัดไป
กับปะตอนนี้
จัดไปไอ้เหี้ยกูรออยู่ตอนนี้ใครแม็กอะตอนนี้กูใครแม็กอยู่รอใครแม็กอยู่ตอนเนี้ย
เริ่มก่อนว่า
เหี้ย
กูรู้จักกับคนในแก๊งแก๊งหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วพอพอคุยรู้เรื่องอ่ะเขาเป็นผู้ใหญ่
เออจัดไป
ใช่กูว่าไปคุยกับเขาแล้วเขาก็
ไอ้วันเกิดใครปะวะ
นี่แหละว่า
อ๋อไม่มีเนาะ
อะไรอย่างนี้กูก็เล่าตามสภาพแก๊งเราอะแต่ไม่ได้เล่าหมดไม่ได้เล่าภายในเล่าไปแค่ว่าสั้นๆมันคือยังไงสรุปก็คือยุบแก๊งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออแล้วก็คุยไปคุยมาเขาก็บอกว่าเออมึงเล่าในส่วนของมึงก่อนเดี๋ยวกูเล่าในส่วนของกูเออกูก็เล่าไปแล้วเขาก็บอกพอกูเล่าเสร็จเขาบอกมาว่าเออเนี่ยเมื่อคืนน่ะหมึกมาขอกูเข้าแก๊ง
ฮะ
ใช่หมึกมาขอกูเข้าแก๊งแล้วกูก็หยอดไปว่าแล้วพี่ตอบเขาไหมก็ไม่ได้ตอบอะไรกูยังไม่ได้ให้คำตอบอืมแล้วมันมีปมหรือว่าประเด็นที่พวกเราสงสัย
ให้ผมเดาปะลายลักษณ์
ปัญหา
ให้ผมเดาปะอันนี้ผมส่วนตัวนะลายลักษณ์
ที่แบบเราอยากจะ
ส่วนตัวนะ
แก๊งไปทำต่อ
ส่วนตัวนะ
เป็นปัญหาใช่ไหมกูเลยหยอดไปว่าแล้วเรื่องสล็อตแก๊งอะพี่เขาว่ายังไงบ้างพี่ได้ไปสนใจอะไร
เดานะนี่เดานะครับบอกก่อนว่าเดานะ
ไม่เขาบอกว่าก็ให้กูให้พวกกูไปอยู่ด้วยแต่ว่าข้อเสนอก็คือหนึ่งในนั้นก็ต้องมีมีตัวหมึกอยู่อืมกูก็หยอดไปอีกรอบนึงว่าแล้วในแล้วข้อเสนอเนี้ยคือพี่ต้องซื้อสล็อตแก๊งหรือว่าไปอยู่เฉยๆก็ไปอยู่เลยแต่แค่ต้องมีมันอยู่ด้วยแค่นั้น
เราไม่พลาดพิงใครนะครับเรา
ตอนเนี้ย
ใช้วิจารณญาณนะครับ
เขาถามตอนตอนคุยเรื่องนี้เสร็จแล้วเขาถามกูว่ามึงเชื่อกูไหมเรื่องที่กูเล่าไปผมก็บอกว่าผมเชื่อแล้วเขาบอกว่าเพราะถ้ามึงไม่เชื่อกูแคปแชทให้ดูได้เขาพูดแบบนี้นะเออแล้วกูอะสัญญากับพี่เขาไว้ว่ากูจะไม่พูดเพราะพี่เขาบอกว่าเนี่ยมึงยังไม่ต้องพูดมึงเก็บไว้ก่อนรอแบบมันอะไรจริงๆอ่ะมึงค่อยไปพูดสุดท้ายแล้วกูไปนั่งคิดอ่ะเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะที่มันออกไปอ่ะมันทำให้พี่โชกี้อ่ะที่แบบเป็นตัวแทนพวกเราไปพูดอ่ะคนเขาเรียกว่าคนข้างบนอ่ะเขามองพี่โชกี้แบบหิวเงินอ่ะ
โอ้โห
มึงพวกมึงเก็ตภาพออกไหม
โอ้โห โอ้โห
ไม่เหี้ย
โอ้โห
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนพยายาม
หน้ามือเป็นหลังตีน
เหมือนเขามองพี่โชกี้ว่าไอสัตว์เขาพี่โชกี้เนี่ยแม่งอยากได้ทั้งเงินค่าสล็อตเงินนู่นเงินนี่
โอ้โห
นู่นนี่นั่นอ่ะแต่จริงแม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เขาทำเพื่อ
พี่โชกี้แบบ
เขาทำเพื่อน้องๆ
โดนมองไม่ดีอ่ะเออพี่โชกี้แม่งโดนมองไม่ดีเว้ยกูเลยมานั่งคิดนอนคิดแล้วก็นั่นแหละไปถามเขาว่าพี่ผมขอคุยกับพี่โชกี้ก่อนนะเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วกูก็ชวนพี่โชกี้ไปคุยกับเขาสุดท้ายมันออกมาเป็นภาพแบบนี้แหละใครจะว่ากูอะไรก็แล้วแต่นะแต่นี่แหละคือเรื่องที่กูรับรู้มาจังหวะที่กูถามเขาว่าว่าไปเอ่อไปอะไรนะไปขอเข้าแก๊งอ่ะกูมีคำถามหนึ่งในใจก็คือตอนนั้น
นะแมวนะโดนแบนนะโดนแบนนะ
พวกเรามีปัญหาเรื่องขอสล็อตแก๊งแล้วแบบเหมือนมันจะยื้อว่าไม่ให้ภายในวันนั้นน่ะที่เราคุยกันน่ะหมึกเป็นคนบอกพวกเราแล้วว่าจะไม่ทำต่อถูกไหมอ่ะกูขอยืนยันจากพวกมึง
อ่ะใช่
ถูก
ถูก
อ่ะมีใครค้านไหมว่าไม่ใช่หมึกบอกว่าจะไม่ทำแล้วในคืนนั้นนะแล้วกูเลยหยอดไปว่าพี่เวลาที่เวลาที่หมึกไปขอเข้าแก๊งอ่ะกี่โมงเวลานั้นคือตีสองครึ่งตีสองครึ่งนะจำไว้แล้วพอนี้พวกเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบไปเช้ามากี่โมงวะเจฟที่พวกมึงทำกลุ่มใหม่กันนะที่บอกว่าจะรันต่อประมาณที่เที่ยงบ่ายๆป่ะ
ไม่ไม่ทำคืนนั้นเลยพี่
มันเริ่มน่าสนุกแล้ว
หกโมงเช้าเลย
เออหกโมงเช้า
หกโมง
ตีสองครึ่งไปขอเข้าแก๊งหกโมงเช้าบอกว่าจะทำต่อกูต้องคิดว่ายังไงวะ
ไปถึงที่เหมือนจะทำต่อเหรอ
เออ
อ๋อประมาณบ่ายๆป่ะ
เออประมาณบ่าย
บ่ายบ่าย
กูว่ากูน่าจะบ่ายนะนั่นแหละตีสองครึ่งอ่ะไปขอเข้าแก๊งแล้วเขาไม่ได้ทำต่ออยู่ดีบ่ายอีกวันบอกว่าจะทำแก๊งต่อทั้งทั้งที่สามสี่วันที่ผ่านมาพวกเราทุกคนพยายาม
ปฏิเสธหมดเลยว่าไม่ทำ
พวกเราทุกคนพยายามให้หมึกแบบเอ้ยหมึกมึงจะไม่ทำต่อจริงๆเหรอนู่นนี่นั่นจริงๆเหรอหมึกก็บอกว่าไม่ทำต่อสุดท้ายพี่หญิงกับพี่โชกี้ตั้งใจที่จะรันแก๊งต่อขอสล็อตไปรันแก๊งต่อเพื่อที่จะรอวันไหนที่หมึกมีไฟจะได้กลับมารันต่อ
ไม่มีแชทไม่เดือดนะแชทผมไม่เดือดนะไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยนะอันเนี้ย
ต้องถูกต้องถูกต้องครับ
เออ
ไม่เดือดนะเฉยๆนะ
กับพี่โชกี้เนี่ย
ใครเดือดก็โดนแบน
เขาเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะทำแก๊งเพื่อให้พวกเราเนี่ยไอ้เหี้ยที่ไม่มีที่ไปเนี่ยได้ได้ได้อยู่ในแก๊งต่อแล้วรอวันที่หมึกมีไฟอ่ะกลับมารันต่อแต่ภาพที่แม่งออกไปอ่ะ
ชออี
พี่โชกี้อ่ะแม่งอยากได้แก๊งแม่งอยากได้สล็อตแก๊งอยากได้เงินตามนั้นอ่ะ
ยืนยืนยันหลายเสียงเลยเรื่องนี้ไอ้เรื่อง
เออ
เฮ้ยอ่ะมาอะไรเนี่ย
มาคุยมาเยอะแล้วเรื่องนี้ว่าจะคุยหรืออะไรกูปล่อยมาตั้งนานแล้วกูอยากไปคุยอ่ะวันนี้มันมันได้เหลวจริงๆอ่ะมันงอมาคุยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนไม่ออกมาพูดอะไรหรอ
ไม่ใช่ของผมนะของเขานะไม่ใช่ของผมนะ หลานผมไม่นี่นะครับ ผมยืดอายุให้โตเร็วแล้วครับตอนนี้อายุสิบสามขวบแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปเรียนมหนึ่งแล้ววันนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดเทอมละ ผมมีเนี่ย time machine ให้อนาคตไง เปิดเทอมแล้วครับไปเรียนพิเศษมาวันก่อนเรียนไปสองวันอายุสิบสามปีเลย
ประมาณนั้นนะมั้งผมว่ามันก็ประมาณนั้นแหละเรื่องอ่ะ
เนี่ยทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละ
ไม่พวกมึงมีอะไรพูดที่ยังไม่เคลียร์ไหมล่ะกูว่ากูพอจะเสริม
แม่งแม่งเหมือนแบบ เหมือน เหมือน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 ควาย
โอ้โห
ไอ้เจ็บเจ็บแล้วเจ็บ
กูกูขอฟังนี้นะ
เออ ไอ้เหี้ยกูเจ็บแล้วเนี่ย
ใน part ของแก๊งอ่ะบางคนอาจคิดว่าเอ้ย ก็พวกมึงช่วยกันฟาร์มเพื่อเข้าแก๊งกากีนังไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเวลาพวกมึงออกแก๊งพวกมึงถึงจะมาร้องจะเอารถจะเอาสล็อตจะเอาอะไร
โอ้โห
ก็สุดท้าย
อยากขายไม่ไม่ไม่ฟังฟัง
มึงเห็นว่าเนี่ย
ตอนแรก
พวกกูพวกกูที่ยืนอยู่เนี่ยคือกากีนังนะเว้ย ไม่ใช่ว่าหมึกคนเดียวนะเว้ยคือกากีนัง
ตอนแรกคือมันอยากขายเว้ยมันอยากขายสล็อตถามว่าขายเท่าไหร่มันพูดพูดในกลุ่มแชทเลยว่าอยากขายสล็อต
จะขายเท่าไหร่ดี
เราก็เสียดายที่เจอที่ฟาร์มมาไม่ไม่ได้เล่นเลยเฮียแม่งตีกันอยู่แค่แก๊งหัวเมืองกูอยากเบื่อกูอยากไปเล่นข้างล่างบ้างบอกน้องไปเล่นซิลเวอร์ไหมจะเหลือสามสิบไปสามสิบนี่แหละ สุดท้ายแรกก็เหมือนจะได้กลับไปกลับมาไม่ได้มึงอยากทำต่อกูถามมันไม่รู้กี่ครั้งไม่ก็ไม่ทำ พอใกล้กูไม่เข้าใจว่าเธอถึงกลับมาทำพอกูรู้เรื่องเมื่อคืนเรื่องที่มึงจะไปแก๊งนึงแล้วมึงจะเอารถรถไปด้วยเนี่ยกูกูตอนนี้กูเสียความรู้สึกชิบหาย
โอ้โห
ที่มึงอยากทำจริงๆตอนแรกอ่ะ กูเลยไม่ห้ามน้องเลยมาทำกับมึงต่อก็ได้ใครอยากทำอ่ะ
โอ้โห ก็เธอมันบึมบามเอกจัด
ไม่ก็คือว่าในในจังหวะที่หมึกมันตัดสินใจว่าเอาสิบห้าสล็อตไปใช่ปะ เออตัดสินใจเอาสิบห้าสล็อตไปนั่นก็คือแบบพวกมึงพวกเราอ่ะทุกคนอ่ะเราไม่ได้มีอะไรที่แบบ จะคัดค้านหรือว่าจะอะไรเลยนะเว้ย เพราะเรายอมรับในการตัดสินใจอ่ะ แต่แต่พอแบบน้องๆหรือว่าทุกคนของเรามันมารู้เรื่องเนี้ย เนี่ยมันมันมันไม่ไหวจริงว่ะ ทุกคนมันเสียความรู้สึกอ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่มีใครอยากได้เงินอยากได้อะไรหรอกเว้ย
ถูกพี่เพราะที่ผ่านมามันเข้ามาคุยกับน้องมากมันมันจะไม่เกิดเรื่องเลยมันไม่เคยเข้ามาคุยเลยจริงๆ
ไอ้น้องน้องน้องเดี๋ยว
ปัญหาแก๊งไม่มี
เดี๋ยวรายชื่อเราเดี๋ยวค่อยมาประกาศน้องใจเย็นน้องชายพี่เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งปัดกัน
มีเข้ามาคุยตอนจะตีเรื่องคุยตอน
เราค่อยมาประกาศชื่อกันนะน้องเดี๋ยวเราเรื่องนี้ผ่านไปก่อนนะ
น้องมีปัญหาเจอเฮียมันไม่ไม่เคยสนใจทักไปก็ไม่ตอบ
เดี๋ยวตระกูลเราค่อยมาเปิด
น้องปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ในเมืองก็ไม่เข้าเฮีย
ฟาร์มเอาของมาเล่นไม่ฟาร์มให้คนอื่นอืมใช่
ถ้าบอกน้องไม่ติดกันนี่มึงไม่ติดมากกว่ากูว่านะ น้องไม่คุยกันตลอดทุกเรื่องอะ
และและเรื่อง meeting ที่บอกว่า
วาย
ไม่มีใครอยู่ด้วยกัน
วาย วาย
นั่งนั่งอยู่ด้วยกันตลอดนะ
วาย
พูดไปใครแยกก็พูดไปเลยก็พูดไปเลยที่ที่เจอมาที่เจอมาที่
ไม่
บอกแล้วนะ
อย่างนี้อ่ะ
ที่มึงเห็นมา
กูมันมีสองกรุ๊ปกรุ๊ปวงเล่ากรุ๊ปหนึ่งแล้วก็กรุ๊ปเล่นพนันกรุ๊ปหนึ่งแล้วแกอ่ะแกไม่ได้อยู่กรุ๊ปไหนเลย แกไปอยู่กับเพื่อน
จานมึงอะกลุ่มเล่นพนันอะ
อืม
ใช่เข้าใจง่ายๆเลย
ถามดิเนี่ยพี่ซานอ่ะพี่ซานอยู่แก๊งนู้นอ่ะพี่ซานว่าไงเห็นปะ
กูว่าแล้ว
เห็นก็ตอนที่เห็นมาเห็นก็พี่ต๊อดแล้วพี่ต๊อดพี่ต๊อดก็ชวนชวนมานั่งแล้วสุดท้ายก็พอพี่ต๊อดมาก็ก็มานั่งขำๆมานั่งแป๊บๆก็ไปแป๊บๆก็ไป
เรา เราอย่าพูดถึงบุคคลที่สามดีกว่า
เอออย่าพูดอย่าพูดถึงบุคคล
ด้วยภาพที่มึงเห็นมาแล้วที่มันที่มันพูดไปว่ามันจริงไหมที่มันพูดออกไปใน stream มันอะเมื่อไม่จริงเมื่อค้านไปเลย
ว้ายว้าย
พูดถึงพี่ซานอะไรหรอกพี่ซานเขาไม่ได้อยู่
ใช่ใช่เราเราเรา
พูดแค่ของเรานี่แหละ
ว้าย
ใช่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 
อุ้ยเอ้ยเป็นไรอ่ะเอ้า
น้องทนไปเยอะแล้วมึงพูดอะไรไม่ไม่เคยตรงกับที่มึงทำเลยนะพูดตรงนะที่กูรับรู้อะ
ตามที่กูคิด
กูที่กูไม่สวนไม่อะไรแต่แรกกูกูตอนกูรักกูรักมึงจริงก็เหมือนน้องเลยตอนแรกอะแต่ดูเมื่อเมื่อคืนมึงทำดิมึงไปที่กูรับรู้เรื่องมากูนี่นี้ไม่ไหวจริง
รางวัลของคนขยันฟาร์ม เขาควาย
โอ้โหโอ้โหเธอ
แรกยัง
เจ็บจี๊ส
ไม่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูด
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ส
คือเรื่องที่บอกว่าจะ set zero อ่ะแล้วเลือกคนไปสิบห้าคนอันนี้เพื่อนๆได้พูดกันหรือยังวะ
พูดไปเลยพูดอีกรอบก็ได้
ยังมั้ง
อ่ะไอเรื่องที่ว่า set zero แล้ว มันจะมีประมาณสามครึ่งหนึ่งอ่ะที่ถูกเลือกไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ถูกเลือกไปอ่ะไอตรงนั้นอ่ะ ตรงเนี้ยต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงต้องเลือกและทำไมถึงไม่ต้องเลือก สุดท้ายเหตุผลที่เพื่อนๆได้ก็คือ ก็ไม่มีเหตุผลกูก็แค่อยากจะเลือก ซึ่งมัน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 ไม่ได้เว้ยมึงบอกว่าใช้คำว่า อยากจะพิสูจน์ว่าใครที่อยากอยู่กับเราจริง ๆ บ้าง ถ้า
พอน้องเปลี่ยนใจอยากไปสิบห้าคนเดี๋ยวมึงก็ไม่ทำนะกูไม่เข้าใจมึงพูดทำไม
มึงใช้
พอน้องเปลี่ยนใจว่าจะไป
ถ้ากูไม่ตัดใจ set zero อ่ะมันก็จะไป loop เดิม loop ที่แบบคนเหม่อบ้างต้องตามคนเข้าเมืองบ้างอะไรบ้าง แต่สุดท้ายอ่ะมึงก็เลือกคนที่อันนั้นไปอยู่ดีอ่ะมึงถามมึงบอกว่ามึงอยากพิสูจน์ว่าใครอยากอยู่กับเราจริงอ่ะไอ้แค่ถ้ามึงไม่พูดว่ามึงจะไม่ยุบแก๊งอ่ะมันไม่มีใครไปไหนหรอกเว้ยแล้วอีกอย่างอ่ะ คนที่มึงไม่ได้เลือกไปอ่ะคนที่ไม่ได้ลาไม่ได้ขาดเล่นกิจกรรมตลอดอ่ะมึงก็ไม่ได้เลือก
โอ้โห
แต่มึงบอกว่าให้มันพิสูจน์กูไม่รู้เลยว่า
โอ้โห
ก็คือจริงๆเมื่อคืนเนี่ยกูมีคำตอบแล้วว่าเมื่อคืนมีคำตอบอยู่สองทางคือไปสิบห้าคนแต่หมึกเลือกเองสิบห้าคนนี้นะมันมันจะเป็นคนจิ้มเองกับพูดถึงหยินได้ไหมหยินพูดได้ไหมพูดนะบอกว่าถ้าหยินถ้าหยินไม่ไปอ่ะคือหมึกจะจะเริ่มใหม่หมดเลย set zero คือเอาออกหมดเลยตอนนี้เลือกหญิงให้หยินเลือกว่าถ้าหยินไปก็ไปอีกสิบสี่คือจะเลือกไปอีกสิบสามคนมีหมึกมีหยินแล้วมีสิบสามคนที่ต้องไปหยินบอกหยินไม่ไปถ้าน้องไปไม่ครบหยินไม่อยากไปหยินขอเป็นตัวเลือกสุดท้ายดีกว่า
เดี๋ยวผมจะพูดให้ละเอียดก็คือหนึ่งในสิบห้าคนหนึ่งในสิบห้าคนที่
มาอยู่กับแจ็คนี่มา ไม่ต้องอยู่ไหนนั้นมาอยู่กับแจ็คนี่มา คนสวย
ไม่ไม่ไม่อยากอยากจะเล่นกับทุกคนอะ
อยู่กับแจ็คนี่มา มามา
แต่ คนที่ไม่ได้ไปอ่ะพี่หยินก็ไม่โอเคว่าทำไมพี่ถึงไม่ได้ไปพี่หยินพี่หยินเลยขอที่จะไม่ไปต่อก่อน สุดท้ายหมึกก็บอกว่าหมึกบอกพี่หยินว่าเนี่ยถ้าหยินไม่มาสิบห้าคนที่เลือกไว้อ่ะก็จะไม่ได้มาเลยสักคน ซึ่งตัวพี่
เขาเรียกว่าล่ารอยยิ้ม
ก็อยากให้น้องๆอยู่ในแก๊งต่ออยู่แล้ว
เห็นเศร้าไงก็เลยล่ารอยยิ้มเอ้ย
เหมือนโยนความหนักใจทุกอย่างอ่ะไปให้พี่หยิน
ล่ารอยยิ้มไงเห็นเศร้าไง
แต่บอกว่าหยินไม่ถ้าหยินไม่ไปคือจะ set zero คือมึงจะเริ่มใหม่หมดเหลือแค่มึงคนเดียวในสล็อตแล้วก็นั่นแหละ
ดีครับ
ถ้าหยินเลือกว่าหยินหยินไปก็ได้ถ้าน้องไปสิบห้าคนหยินไปมึงก็ไม่ถามมึงก็ไม่ไปบอกมึงเปลี่ยนใจจะเอา set zero สุดท้ายมึงมีคำตอบแล้วคือมึงจะมึงจะเหลือให้มึงคนเดียวในแก๊งไหมเพื่อเพื่อมึงจะไปจะไปอีกแก๊งหนึ่งแล้วรถไปใช้เว้ยมึงพูดมาตรงๆอะเฮียตอแหลสัตว์สุดท้ายเขาเลือกที่จะไปมึงมึงก็ไม่เอาอยู่ดี
โอ้โหดอกนี้
มีใครอยากจะพูดอะไรพวกมึงพูดนะเว้ย
เออมันมันพูดได้ต้องพูดแล้วเว้ยจุดเนี้ย
ใช่ใช่
งงมานานแล้วนะพี่เวลามีปัญหาอะไรทำไมเขาต้องให้คนที่โกอยู่ปิดเสียงด้วยอ่ะเป็นตลอดเลยเวลาจะคุยเรื่องอะไรเขาต้องบอกปิดเสียงปิดเสียงตลอดเลยผมงงว่ามันต้องมันมีอะไรต้องปิดเสียง
โอ้โห
เราแม่งเหมือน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 ควาย
โอ้โห
เจ็บเจ็บน่าจะเป็นควายแล้วเจ็บ
กูไม่ได้พูดอะไรเลยมึงให้กูเบาเฮียอะไรสัตว์กูพูดอะไรเนี่ยน้อง
คือเล็มย่า
กูยังไม่ได้กด N พูดเลยไอ้เหี้ย
ไม่หมึกแต่
ให้กูเบาอะไรเนี่ย
ให้พูดนะ ถ้ามึงอยากจะพูดอะไรมึงต้องมาตรงนี้เว้ยเพื่อนรอฟังแล้วก็รอคุยอยู่
เดี๋ยวผมจะ
ถ้าจะบอกว่ามึงจะไปปรึกษาแบบผู้ใหญ่ก่อนอ่ะกูบอกแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้รู้เรื่องภายในขนาด
โอ้โห โอ้โห
คนในแก๊งอ่ะ
เออ
คุยกับคนในแก๊งนี่แหละรู้เรื่องที่สุดถ้าให้พูดอ่ะ
มึงมีปัญหากับกูไม่เข้ามาคุยในทีไว้กูไม่เข้าใจไปคุยกับ คือแบบคุยกับพี่มึงทำไมกูไม่เข้าใจมันไม่ช่วยเฮียเลยมึงมาคุยกับน้องก็จบ
โอ้โห
น้องๆไม่ไม่ไม่ได้คิดร้ายกับมึงเลยที่ใจไปคุยฝั่งนู้นแล้วไม่มานั่งเฮียเถียงกันเรื่องเงินเมื่อวานโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียตอนแรกน้องไม่รักมึงทุกคนเลยไม่กูพูดตรงนั้นมันไม่มีใครเกลียดมึงเลยพอเมื่อคืนนี้มันรู้เรื่องที่มึงจะไปแก๊งมึงเอาสล็อตไปไปคนเดียวเนี่ยมันเฮียจริงอันเนี้ย
เออเหอ
น้องถึงออกมาพูดเนี่ยตอนเนี้ย
เรื่องแก๊งเสนาแจ็คช่วยหมึกไม่ได้นะเสนาแจ็คบอกไว้ก่อนเรื่องแก๊งเสนาแจ็คช่วยบอได้เด้อเสนาแจ็คช่วยไม่ได้นะแจ็คเป็นคนนอกนะจ๊ะ
ไปไปไปไดมอนเฮดไปได้ละแนะนำเลย
เรื่องแก๊งเสนาหมึกต้องคุยเองนะ
ปารีสไป
เดินขึ้นโกมาอ้างมาตอแหลที่อะไรมึงก็เนี่ยคนดูมึงก็แยกแยะดีนะกูตัวนี้พูดไปนี่คือ
โอ้โห
ความคิดเห็นทั้งหมดทุกคนในแก๊งนะ
โอ้โห
ที่ไม่มีหมึก
โอ้
จอดกับตันไปเถอะปล่อยโบ้ไว้ก็ได้
เมื่อวานไม่พูดมาเลยว่ามันมีคนคือมันจะกลับมาทำแก๊งแล้วบอกว่าคนอื่นอยากอยากแยกไปทำอีกแก๊งหนึ่งไอ้เหี้ยพูดมาได้ไงวะคือเขาเข้าไปคุยอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่มีแต่คนที่รอที่มึงเข้าไปทำไอ้สัตว์
ใช่ถ้าคนดูแบบจะรักสตรีมเมอร์ที่ตัวเองดูหรือจะรักแบบคนนั้นผมผมเข้าใจนะในมุมเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าคนดูรู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรไม่จริง
โอ้โห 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 โอ้โหดอกนี้
ผมว่ามันมันมันมองออกเว้ยสุดท้ายแล้วพวกผมที่มาตรงเนี้ยไม่ได้อะไรเลยแค่จะมาให้แบบ คนอื่นอ่ะภายนอกอ่ะมองพวกผมว่าพวกผมไม่ได้มีเจตนาที่แบบอยากจะหิวตังค์หรือว่าจะจะแบบอะไรอ่ะ
อื้อหือ
เพราะภาพที่มันออกไปมัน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 เป็นแบบนั้นอ่ะ
อื้อหือ
ทุกครั้งที่พวกเราโดนสื่อออกไปคือพวกเราแบบจะออกแก๊งเราจะแยกเหมือนเหมือนเราจะแยกย้ายอ่ะทั้งที่มันไม่ใช่อ่ะพวกเราแบบแม่งโคตรอยากจะอยู่ด้วยกันต่อเลยอ่ะแต่ภาพที่ออกไปคือพวกเราแม่งอะไรอ่ะแยกย้ายอยากจะแยกย้ายอยากจะย้ายไปนู่นไปนี่มัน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 ไม่ใช่เว้ย
ขอให้ขอเป็นกำลังใจทั้งคู่นะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ขอให้เคลียร์กันลงตัวเร็วๆนะครับ ผมนะครับ ผมว่าเคลียร์กันได้ก็สู้ๆนะครับก็ขอให้เคลียร์กันได้เร็วๆนะครับสู้ๆนะครับ ผมทั้งสองฝ่ายนะฮะ
โอ้ย
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ ผม
ตามไปเพื่อน
สู้ๆนะครับ ปัญหาเกิดมาแล้วก็ช่วยๆกันลองคุยกันปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับสู้ๆนะครับทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่าอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเขาได้ไม่มีอะไรแล้วแหละกูว่า
อะไรกูจะกูจะเข้าโรงพยาบาลนี่ไปพี่
น่าไม่มีอะไรแล้วแหละ
จริงๆนะที่เขาเนี่ยบอกบอกกันอยู่เนี่ยไม่รู้เพราะอะไร
ปัญหาแก๊ง เอ็น ดับเบิลยู ต่อ <laughs> คุยชีวิตไอ้เหี้ยคุยโอ้งอมบะคุยโอ้งอมไอ้เหี้ยคุยงอมบะคุยเหี้ยงอมบะคุย